สร้างหมี สร้างเอ็ด เทพื้นไอ้ ที่จอดรถให้ยายอยู่นี่
การกุศล
โอ้การกุศลติโอ้เขาว่าการกุศลว่าซั่นเขาเทให้ฟรีว่าซั่นเขาว่า
อ่ะแตก
สร้างหมีสร้างเอ็ดสร้างโต๊ดพุ่น สามสร้างมีแต่วัยรุ่น
นี่จะสร้างจำเป็น
เบิ่งเบิ่งเด้อเบิ่งสร้าง พุ่น สร้างเอ็ด พันคือหลายๆโดยเอ็ดมันสิเปียกคือเก่าดิพันโลด มันจังได้สะนั่นเร็ว ปูนมอไซค์สร้าง มอไซค์สร้างมอไซค์สร้าง
Moi, ça,
นี่ขึ้นละ มอไซค์สร้างมอไซค์สร้าง
มันเข้ากันได้จะจัดเลย
อืม โอ้ยมีแต่สร้างใหญ่ทั้งนั้นเลย ค่าแรงมือเท่าไหร่อันสร้างใหญ่
มือละห้าสิบบาท
มือห้าสิบบาท เอ้ยกูก็ให้ห้าสิบบาทเท่านั้นแล้ว
ตัวค่าแรง
เป็นพยานเด้อ
บ่เอาไหม
เป็นพยานเด้อไอ้ไอ้เท่ไอ้พื้นลงรถนี่ ห้าสิบบาทคนละห้าสิบบาทว่าซั่นมาถึกแท้
บ่เอาไปยังว่าเฮ็ดเพื่อ
ผู้ละร้อยอันร้อยห้าสิบเป็นตัวสรุปแล้วนี่
กุศลนะ เพื่อการกุศล
อ๋อใช่ละ
อืม
มือแมวใช่ละมือแมว
ยัง
มือแมวมันเย็นผมนะครับแค่แต่แต่แต่อัน
ไล่สดไปบ้างไหม
เฮ้ยมึงไม่เอาได้เนี่ยเป็น ไว้ไหล ไว้ก็สามเหลี่ยมเนาะ
อยู่กับมือแมวมันเอาไว้อย่างนี้
อืม เทลงรถจ่าเทลงรถ เทมันเก็บรถอะไรจอดรถโทษ ตามสร้างนี่แต่แต่วัยรุ่น นี่แต่สร้างใหญ่ทั้งนั้นเลย เฮ็ดเอ๊ะแต่มองหมีเฮ็ดสิบเอ็ดเที่ยงมันติ มึงเฮ็ดวังเที่ยงเหรอมันติ เออ นี่ตะบายสองหนึ่งสองชั่วโมงหนึ่ง คนละสิบบาทก็เอาละ น้ำมันมันแพงกูมือนี่ ค่าแรงก็ลงกันตัว
ได้วันหรือรับน้องเลย
รับเหมา
รับไล่เหมาวัน
แล้วแต่อยากให้มันเอาประกันนั่นมันบางทีอันก็บ่เอาตัวบางมี
รับไล่เหมาวันตัว
ทุกมือข้าวทางเทียนก็บ่เอาดิ อืมใจดี ทางเทียนก็บ่เอามันเฮ็ดฟรีให้ดูดู
แกรถอันไอ้ปังอะไรอยู่นะอยู่รถไอ้ปัง
อ้าวกุญแจอยู่ในบ้านพุ่นน่ะ เอาก็บอกให้งานใจเขาสิแล่นหนีไปซะบ่นี่
ไปซื้ออันแม่ไปเอาอัน เอานี่ไปให้
มันบ่เดี๋ยวเดี๋ยวบ่บ่เห็นนะจะเปิดจะเปิดหมาสิออกมา
เอาไหม
บ่เห็นกุญแจเพิ่นจะให้ บ่ยันหมาออกมามันมาเหยียบตมไปใส่บ้านนี่
บอกไปทางพูน
มันอันนั้นหมาใหญ่กัดมันตัวนี้ ตัวใหญ่ๆน่ะกัดซิดข้อซิดเสียเด้
โอ้ กัดมาหน่อย
ไหนเอา
อืมกัดตัวนี้แล้ว
เพียงปัดด้วยเพียงก็จะเพียงก็จะที่ปัดด้วย
เอาบัตรบัตรตัวนั้นคือว่ากัด
ซุปนั่นมันบ่กัดมันเป็นตัวแม่คือกันในที่มันอิจฉากันว่าซั่นแปะว่า
โอ้
กัดโอย กัดข้อซิดพุ่น
เสียงแม่ลูกก็ชื่อๆนะ
พูนกันนะกันน้ำพัก แตงพัก เฮ็ดไว้ก่อนสิเมื่อ
เห็นมันบนลงกับเชี่ยของเราเจ้า แต่ตอนนี้มันเลย
ละตามภาษาบ้านนอกเฮาเฮ็ดสำบายเลย
จังหลัง ตอนนี้เสียไม่ตอนนี้มันเนียน
งานนี่อันอันโฟร์แมนหมีเป็นคนรับเหมาเด้อจ่ายเขาเองเด้อบ่มีเอ้ย
บ่ไหว
อย่ามายากกับยายเด้อ
หักแตก
ตัดใจก็กู
<laughs> ผู้รับเหมาอย่ามายากกับยายเด้อ
ก็ตายกันทางเดียวเลย
อืม
<laughs> มึงจ่ายเขาเด้อ มึงเป็นคนมารับที่แรก
อืม
ว่าจะตกใจเลยติ
อืม
มีว่าเป็นจะตกใจเลยติ ผู้ใดมารับมาเฮ็ดที่แรกก็จัดไปตัว เอาก็ว่าสิไว้ถ้าปาดหน้านี่คือหมดแล้วบัดนี้ปูน เอามี
นะ
ปูนเฮาคือหมด
เดี๋ยวต้องไป
โอ้แม่นอันอันอันนั่นไหม
ไม่ต้องปัดก็ได้เอาแบบเสียงฉีกก็ได้ตัวมันค่อยนั่น
เขายัง
คันเรียบหลายมันก็บ่บ่
บ่ได้ว่าเรียบกับอันนั้นซื่อๆนี่ล่ะแต่หม้องนั้นคือเรียบแท้ซั่นน่ะหม้องอันน้ำบักหมีอยู่นั่น
เด้ เอามันยังบ่อน
มันสิหงได้หมีนี่กวาดซะอีกเด้อนั่นน่ะมันหงอยู่หน้ามึงมึงเฮ็ดอยู่ล่ะหม้องมึงเฮ็ดนั่นล่ะมันหงนี่น่ะ
เออเพิ่นเพิ่นสิ
อย่าอย่ากวาดหนี้ให้มันสูงโลด
เพิ่นสิต้อมไม้ล่ะเห็นนี่ล่ะ
บ่หม้องหม้องหม้องมีนั่นล่ะมัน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 หงน้ำหง แต่มีดินวะมันหง เทพื้นหม้องจอดรถจ้า โอ้นสร้างมีแต่ผู้สะดำ มีแต่คนสะดำ สร้างหมีเป็นคนรับเหมา เทหม้องจอดรถ อืม พุ่นรถจอดตากแดดอยู่พุ่น หนีแล้วเราไปไปไปเบิ่งหม่องทางขึ้นนั่นล่ะจัดอีก บานปลายแล้วล่ะก็สร้างมันเถอะได้เฮ็ดเทื่อเดียว ค่าแรงฟรี
เออดีแล้ว
<laughs> เป็นตะเป็นตะว่างไม่กวาดเทวที่มี เป็นตะว่างไม่กวาดเถอะติ พอดีอันนั้นแบบหมีมันจัดเองตัดต้นไม้สั่นแบบเอ็ดซอยกับต้นซอยมันก็แล้วบ่เดี๋ยวเดี๋ยวมองปากขึ้นบอกปากทางน่ะของปากไอ้ทางขึ้นน่ะ อืม
ต้นไม้อยู่ไส
จอดรถนี้มองแก่นี้มันหก
โอ้
ตัดให้มันสะอาดเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวจะมาเฮ็ดตรงบาเพ็ญเมื่อมันเถอะจะมาเฮ็ดให้เฮ็ดมันแปลนไว้ มองจอดรถมองจอดรถจ้า
นี่แล้วห้องนี้แล้วมันเป็นตาย้านห้องเก็บของ
โอ้ยสิอย่างใดมันวากเอาเครื่องนึงเหรออันมันพังเอาเครื่องนึงเหรอ
โอ้ยจะจะงูจะงูก็ได้
โอ้ยงูนี่มันแปลนเบิดแล้วเนาะ
บ่
แปลนเบิดแล้วยังมาหกกัน
มีคนเงี้ยเงี้ย เนี่ยเงี้ยไปเลย เก็บออกเก็บออกหินก้อนใหญ่มันเอาบ่ลง
อืม เทหมองไอ้จอดรถจ้าคน
โอ้ยทุบๆแตกละ
มันได้มันได้มันเอาลงก็ค่อยเอาไว้มันได้บ่
อืม เล็กๆน้อยๆจ้างไอ้สร้างอัน
อืม
สร้างน้อยว่ามันสร้างใหญ่ แต่เพิ่นก็เฮ็ดเก่งเฮ็ดเก่งเฮ็ดเก่งกันจ้ะ อืม ที่จอดรถ จอดรถจอดรถที่จอดรถจ้า ข้างบ้านอยู่ข้างบ้านจ้ะที่จอดรถเอาไว้ข้างบ้าน